เขาถามว่า ถ้าวาลีปาซิก ทำการตะเกมให้เราทำการนิกะห์ ลูกสาวของเขา ให้กับชายคนหนึ่ง กับชายคนหนึ่ง เราจะทำอย่างไร ประเด็นนี้ก็เป็นไปได้เยอะในสังคมปัจจุบัน เขาถามว่าถ้าวาลีปาซิกวาลีตรงนี้เนี่ยวาลีในหลักวิชาฟิกนะ ไม่ใช่วาลีในหลักวิชาอุซูล ไม่ใช่วาลีในหลักวิชาตะซาวุฟ วาลีคำเดียวกันตัววาวตัวลามและก็ตัวยา แต่ถ้าในวิชาฟิกหมายถึง ผู้ปกครองของเด็กสาวก็คือปะของมัน แต่ถ้าวาลีในหลักวิชาอุซูลุดีนหรือในหลักตะซาวุฟหมายถึงคนอาลิมระดับสูงถึงขั้น เป็นที่รักของอัลลอฮ์เกิดการอมัตมากมายที่เราเรียกสั้นๆว่าวาลียุลลอฮ์ อ่าวาลีเหมือนกัน แต่ในวิชานี้ศัพท์นี้ความหมายนี้แต่อีกในวิชาหนึ่งความหมายก็เป็นอย่างอื่น เข้าใจนะครับ ทีนี้ท่านถามว่าวาลีปาซิกเนี่ยตะเกมให้เราทำการนิกะห์ลูกสาวเขา อ่ามาเตมามช่วยนิกะห์ติมะหน่อยลูกสาวผมนี่อ่านิกะห์กับยูซุฟอ่าคนบ้านบ้านเหนือนั่น มาเนี่ยนะ เหล้าฟุ้งเลยอ่านั่นแสดงว่าวาลีนี่ปาซิกแน่นอนแล้วกินเหล้าไม่ปาซิกเผื่อ <laughs> อ่าจะทำไงทีนี้ ก็ต้องไปถาม ต้องไปขอ ให้โต๊ะของมันทำการตะเกม เพราะเมื่อปะปาซิกความเป็นวาลีจะ หวนกลับไปสู่โต๊ะทันทีปะของปะ ไม่ใช่ปะของมะนะจำให้ดีนั่นปะของปะ ถ้าปะของปะก็เหมือนกันแบกไก่ชนอยู่อ้าวเรียบร้อยเหมือนกัน สิทธิ์แสดงว่าพอหาแล้วไม่มี ถ้าไม่มีท่านให้ผู้หญิงทำการตักเกมท่านเถอะครับ อ่าอย่าให้วลีปาซิกนั้น ตาเกมท่านอย่างเดียวโดยท่านไม่ได้ขอให้ผู้หญิงทำการตาเกม เพราะการ การที่วาลีปาซิกวาเกให้เราทำการนิกะห์วาเกนั้นมันใช้ไม่ได้ นั่นจำด้วยนั่น อ่านั่นจำไม่ได้จำให้ดีนั่น เพราะว่าตัวบทหะดีษ ที่อุลามะเอาไว้ในกิตับของเขาร้อยแปดพัน อ่าร้อยแปดพันกว่าเล่มก็จะฮุกกลมเหมือนกันหมดยึดหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ว่าลานิกาฮะอิลลาบิวะลียินวะชาฮิดอะดลินวะกานะมินนิกาฮินอะลาฆอยริซาลิกฟะฮุวะบาติลุน มานิกาฮะอิลลาบิวะลียินวะชาฮิดอะดลินไม่มีการนิกะห์เว้นแต่ด้วยจากการมีวาลีและสองพยานที่มีความเป็นธรรม ไม่ปาซิกนั่นความหมายว่า ความเป็นธรรม วะมากานะมินนิกาฮินอะลาฆอยริซาลิกและการที่นิกะห์เกิดขึ้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานดังกล่าว ฟะฮุวะบาติลุนนิกะห์นั้นใช้ไม่ได้บาตาย เข้าใจนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังกรณีอย่างนี้เราอย่าไปเกรงใจ อ่า ถ้าเราไม่อยากจะพูดกับป้าของเขาเราก็ไปขอกับลูกสาวเขาด้วยถ้าเราอยากจะรักษา อ่ารักษาไม่ให้ป้าเขาเสียความรู้สึกก็ไปขอกับลูกสาวเขาเสียว่าเออเตือนตาเกมให้เราตา อ่าเพราะเรารู้อยู่นี่ แต่เราก็ไม่ต้องสาสาธยายให้ต่อ ตอนหน้าเจ้าสาวไหม แต่เรารู้อยู่ในใจนี่ว่าเออ กินเหล้าทุกวันนี่อ่า <laughs> เข้าใจนะครับ อ่า เป็นไปได้ที่เป็นไปได้ทีเดียวนะครับกับสังคมปัจจุบันนี้อ่าวาลีปาซิกนี่จะเป็นวาลีไม่ได้ อ่าในบางคนนั้นไม่ได้ปาซิกด้วยการกินเหล้าเพราะไม่ได้กินเหล้า แต่ปาซิกด้วยการเอาหวยทุกงวดไม่พลาดอ่าก็ปาซิกเหมือนกัน บางคนไม่ได้เอาหวยแต่ช่อที่เข้าไม่ยอมคืนอ่ะอ่าทีนี้ก็ปาซิกเหมือนกัน อ่าก็หลายเรื่องบางคนไม่ได้ชอบที่เขาแต่ไม่ไม่ยังอ่าก็ปาซิกเหมือนกัน นะมันก็หลายเรื่องเหมือนกันปาซิกนั้น ฉะนั้นเมื่อวาลีปาซิกถ้าเรารู้ชัดเจน ว่าเขาปาซิกแน่นอน เป็นวาลีไม่ได้นะครับ อ่า ก็คือวิธีการเลี่ยงก็คือเลี่ยงอย่างนั้น